กำลัง หาที่บำบัด แพงมาก เอาละมาตกเมียฝรั่งอีก มา จัดไป คุมยากไหม ไอ้พูดถึง อะไรนะ ไอ้ไอ้ที่เป็นต้นก็หยุดแล้วเนาะไม่เสรีแล้วใช่ไหม แต่ไอ้ห้าเม็ดทำไมไม่ดึงกลับอ่ะ อืม อืมจัดไปพี่เอ้ย นู่นไงถ้ำกระบอกสระบุรี ถ้ำกระบอกสระบุรีนี่ต้องเสียเงินไหม ไม่รู้ เห็นพูดถึงอะนะข่าวออกอะ ทางจะบอกว่าไงจะพูดพลาดกันแต่ว่าจะผิดใจกันเนาะ อืม อย่างเมื่อวานเนี่ยเห็นข่าวจับมีดปวงปังไปทั่ว แต่ย่านเด้อทั้งแม่ทั้งอืม ไม่อยู่เลยอ่ะ เด็กๆวัยรุ่นอ่ะนะ นี่คือข้อหนึ่งเลยที่จะพูดกับเมียฝรั่งทุกๆคนถ้ามีลูกผู้ชาย ไม่ว่าชายหญิงถ้าเอามาได้ให้เอามา อืมเพราะมาอยู่เนี่ยมันยังห่างไกลจากจุดตรงนี้ไงเพราะว่าคนเฒ่าเลี้ยงลูก เนาะคนเฒ่าเลี้ยงหลานเนี่ย พอเขาโตเป็นหนุ่มแล้วมันคุมไม่อยู่นะแล้วมันไปไอ้เนี่ย ไอ้ลูกอมห้าเม็ดเนี่ย มันสนั่นหวั่นไหวรุนแรงขึ้นอืม กินน้ำไม่เคยเป็นนะไอ้พอพอกฟัน มันจะเสียวลงรากฟัน กินน้ำเย็นได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย ติดคุกออกมาเหมือนเดิมมันยากอยู่เด้ มันยากอยู่เด้จริงๆถ้าใจเขาไม่นั่นน่ะ เชื่อไหมอ่ะเพราะเห็นแล้วไง แล้วต้องมีคนคุมเขาได้คนหนึ่ง เหมือนเด็กบนเขาเนี่ยเอาตรงน้องชายแกเป็นผู้ช่วยเนาะวัยรุ่นรุ่นหลังเนี่ยเขาจะกลัวนะเขาเลยนะ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่หนักเพราะว่าเขาเอาจริงไง เขาเอาจริงไง อืม แต่มันมันก็ยากอยู่ในสังคมของเด็กๆอ่ะไอ้ประมาณนี้พวกเราจะช่วยเขาเนี่ยถ้าเขาไม่คิดจะกลับนะบอกเลยว่ายากมาก อืมที่เห็นเห็นนะ ก็ขอให้เนาะจูนใจแรงใจยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะเพราะว่าแม่ก็ห่วงไอ้เราเป็นพี่ใช่ไหม ก็ต้องเข้าใจอ่ะเราก็ทำเท่าที่เราทำได้พี่ ทำเท่าที่เราทำได้อย่าไปเอาความทุกข์มากองอยู่กับเราเยอะ งานเราก็ต้องทำเงินเราก็ต้องส่งสมองเราก็พัง พยายามปล่อยวางและดูแลรักษากายใจตัวเอง พอสุดท้ายแล้วอ่ะกรรมอ่ะใครทำก็ต้องรับ นะไอ้ประเภทติดคุกนะอย่าไปเอาออกทำทำตัวไม่ดีมันกินข้าวแดงอยู่โน่น นะ อันนี้พูดจริงๆเลยนะ ยายจ๋าพูดจริงๆเลยนะประเภทที่มาขู่พี่ๆน้องๆเนี่ยยายจ๋าถ้าเจอแบบนั้นนะว่าไปก็มีอยู่ว่าไอ้นี่รายวันเนี่ยเคยโดนมาแล้ว อ่าโอเคชีวิตอะถ้าเรารู้สึกอยากหยิบยื่นให้เนี่ยภาคภูมิใจมากกับความสุขกับคำว่าครอบครัวพี่น้องไม่ว่าใครก็ตามเราเต็มใจที่จะช่วยมันก็คือออกจากใจเพราะหนึ่งไม่เบียดเบียนเราสองนะคะเราเต็มใจให้อืมมันจะรู้สึกดีแต่ พอ มาบอก สร้างนี่ไม่มีปัญเออตอนสร้างไม่บอกนะพอนั้นเราบอกว่าเนี่ยรายวันเนี่ยที่บอกว่าเขาจะตุยตุยอะไรเนี่ยมันเขาไม่ทำหรอกพี่น้องอืม อ่าไอ้ใครไอ้อะไรนะไปค้ำเขาก็โดนเต็มเต็ม อ่าสุดท้ายใช้หนี้แทนเขาอยู่นะ รับไปดิ แล้วมาบอกยายว่าไงนะเนี่ยเขาจะตุยนู่นนี่นั่น บอกตุยฝัง ยังก็ดูกันไป นะ สุดท้ายไม่เห็นมีใครตุยสักคนเพราะฉะนั้นนะการร้อนรนกับการปัญหาที่คนสร้างอ่ะพวกเราน่ะร้อนรนจริง เออเสร็จแล้วจบวันนี้มันก็สร้างต่อ เพราะฉะนั้นน่ะใครทำใครรับ ใครสร้างรับไป เราต้องเข้มแข็งจริงๆพี่มาริวานตื่นแล้วตื่นแล้วนางเป็นหญิงสามห้าดื้อมากเราทำงาน หาเงินหนักขึ้นสู้ๆเนี่ย นะ เพราะว่า เออพูดถึงเรื่องนี้นี่คิดถึงน้องอีกคนนึงเลยนะน้องไม่อยู่ไม่เอ่ยเนาะ แบบนี้เลย แบบนี้เลย ไอตัวนี้แหละ เดียวกันเลยสภาพ จ้าจ้าแต่ไม่ฟังขนาดรักน้องห่วงน้องเอามาประคบประงมเอามาอยู่กับแม่สุดท้ายก็ติดแล้วก็อาละวาดขโมยเงินแม่นู่นนี่นั่นเตลิดตอนนี้น้องเขาปล่อยเลย น้องเขาปล่อยเลยชีวิตเป็นของเขา ในข่าวว่าตุยก็แค่เก็บ เพราะยังไม่ฟัง คำว่าดื้อของเขาอ่ะรากเขากลับมาก็ยากมันเป็นชีวิตของเขาในเมื่อเลือกแบบนั้นแล้วแต่ว่าทุกคนก็พยายามทำดีที่สุดของที่สุดแล้ว นะ จริงๆ เรื่องแบบนี้เจอเยอะมากกับเมียฝรั่งนะคะคำว่าน้องไอ้ไอเนี่ยลูกอมห้าเม็ดเนี่ยแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็มาหลอกมีลูกมาก็หอบมาทิ้งมาให้กับแม่ อ่าพอเสร็จแล้วนั่นก็ไปอีกแล้วผู้หญิงอ่ะอุ้ยพอมีลูกปั๊บเนี่ยทำไมไม่รู้สึกนะสำหรับเรานี้ขนาดยายจ๋ามีลูกสิบเก้าเนาะท้องยี่สิบออก ยายจ๋านี่พอมีลูกปั๊บนี่โอ้ หัวใจนะรักแม่ขึ้นมากเท่าทวีคูณเพราะความเจ็บปวดคลอดลูกหนึ่งละสองนะเราเป็นแม่คนที่มองหน้าลูกแล้วรักลูกเท่าทวีคูณอ่ะ นะเราจะต้องดีเราความรู้สึกเราคิดแบบนั้นนะไม่มีอะไรก็ตามเออต่อไปเนี้ยเราเป็นแม่คนแล้วตั้งทำเพื่อลูกนั่นคือสติเราในณขณะนั้นเลยนะ ยิ่งรักแม่เท่าทวีคูณเนี่ยจ๋าพอมีลูกอ่ะเพราะว่าออกลูกก็เกือบตุยเนาะอ่าเราเรานึกสภาพตอนแม่คลอด นะนึกถึงตอนเรานะคะคลอดลูกสาวคนแรกอ่ะโอ้โหคลอดลูกยากนะคะแต่บางคนไม่มีความรู้สึกนะ มันยากจริงๆอืมแต่ว่าพวกเรานี่แหละพี่ลักกี้จะต้องเข้มแข็งอ่ะถ้าในเมื่อเขาเลือกชีวิตแบบนั้นแล้วอ่ะเราก็ต้องปล่อย ใช่ไหมพี่มาริวัน แต่เข้าใจแหละเพราะว่ามีแม่ประคองตรงนั้นเจ้าก็รักษาน้ำใจแม่นะ เออ นี่แหละลูกรักลูกชัง ลูกไอ้สร้างปัญหานะทิ้งไม่ได้นะยิ่งสงสารเออคำพูดคนเฒ่ามักจะพูดคำหนึ่งนะเนี่ยไอ้พวกสร้างปัญหาเนี่ยแม่จะห่วงมากแล้วแม่จะบอกว่ามันสมองเออนะนะก็จะแบบเหมือนกับจะด่าหรือจะเข้าข้างซะมากกว่าแล้วนะ มันไม่เหมือนมึงเออนะ ใจขาดอะผู้เฒ่าอะ ยอมรับเลยนั่นอะคนสร้างกรรม สร้างกรรมให้พ่อให้แม่ปล่อยให้เขารับไปเอาแค่ไหว จริงๆเรื่องเนี้ยเจอกันเยอะ ยายจ๋าพี่น้องยายจ๋าครอบครัวยายจ๋าไม่มีเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาว เออพี่ๆน้องๆหลังๆมาก็ต่างครอบครัวลูกหลานไม่มีใครมายุ่งเรื่องนี้นะ ก็ถือว่าสาธุบุญไปนะคะ เออ กำลังสวัสดีพี่ภาพสวัสดีจ้าวันนี้พี่มากินอาหารเช้ากับแฟน ที่ช้อปปิ้งโอเควันนี้น้องจ๋าใส่เสื้อร้อนนะสิเออ เหลือแต่เสื้อมักกะแหลงสามสี่ตัวนี่แนวไอ้เสื้อตัวอื่นมันรัดหมดเลย <laughs> เมื่อวานเห็นไหมใส่เสื้อกล้ามเสื้อในโผล่เดี๋ยวแล้วแต่นะคะ <laughs> เนาะเสื้อไอ้นั่นน่ะมีเยอะแต่ว่าปีนี้อ้วนนะโห เป็นไอ้เหลือไม่หลามเลยเขาจะมาใส่เล่น ร้อนอ่ะสบายดี สบายดีนะคะ เนาะ ดูแลกายใจเจ้าของดูแลสุขภาพเจ้าของด้วยนะพี่ลักกี้ อืมแล้วก็รักษาใจแม่แต่คำว่ารักษาใจแม่นะความทุกข์ความห่วง เข้าใจเลยแล้วมันกดดันลงมาหาที่ลูกที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่งเพิ่งพูดหมาดๆเลยวิดีโอรอฟังอืม นะเออ ออกไปนะไอ้ประเภทเรียกว่าคำพูดของ เอฟ ซี นี่แหละตัดพี่ตัดน้องบาปไหมเนี่ย ไม่บาปหรอกนะเราทำดีที่สุดแล้ว เอามาบาปตรงไหนวันนี้เราไม่ให้แล้วว่าเราบาปโอ้ยบาปปู่เสียรับนะปฏิธรรมอยู่เนี่ยนะยิ่งกว่าตกนรกทั้งเป็นอีกเหนื่อยก็เหนื่อยแรงก็ไม่มีพูดก็ไม่ได้มีแต่ให้กับให้ได้อย่างเดียวไอ้เงินก็หาไม่ทันนะเออแรงก็จะเริ่มหมดไปอย่าลืมเช็คในกระเป๋าเราเหลือไว้ save ตัวเองด้วยนะทุกคน เออ ใครจะเกลียดจะชังค่อยก็ช่างเถอะนี่คือความเป็นจริง พินิจพิจารณา เราจะมาแบกทุกคนไม่ได้แล้วตัวสร้างปัญหาน่ะก็สร้างอยู่นั่นน่ะสร้างไม่จบไม่สิ้นพอเมินเขาคือเขาก็ไม่มีความหวังกับเราเออเราก็เบาตัวเองเลยนะอย่าไปให้เขาหวังอยู่ทั้งๆที่แรงเราไม่ถึงเออถ้ามีพอเนี่ยโอเคแต่เอาตรงๆนะสนับสนุนในทางที่ผิดก็ไม่ควรทำ นะไม่ว่าพี่ว่าน้องว่าพ่อว่าแม่แหละ ทดแทนคุณนะไม่ทำให้เราลำบากยายจ๋ายังย้ำเสมอคำนี้นะแต่ถ้าทดแทนแทนกิเลสหรือทดแทนเพื่อที่จะไปเลี้ยงเลียลูกคนอื่นก็ไม่ไหว นะ จริงๆ